เมื่อ ฤดูกาลเริ่มที่จะเข้าสู่ ช่วง ฤดูหนาว ยาวไปจนถึง อากาศร้อนแล้วก็แล้ง ในช่วง เวลานี้เนี่ย ความชื้นสัมผัสในอากาศ มันต่ำนะครับ ซึ่ง อากาศแห้งนะครับ อากาศแห้งหมายถึง น้ำความชื้นนี่หมายถึง น้ำในอากาศจะน้อยลง ดังนั้นอากาศในภาพรวมมันจะแห้งนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเริ่มหนาวแล้วผิวหนังของเรามันจะ แห้งตึงไปหมดนะครับ ปากนี่ถ้าไม่ทาลิปหรือว่าทาอะไรนี่มันจะ แห้งแตกผิวหนังก็เหมือนกันนะครับ และสภาพดินสภาพอากาศโดยรวมทั้งหมดก็เช่นเดียวกันนะครับ อากาศมันจะแห้ง นั่นหมายถึง น้ำในอากาศ มันน้อยลงนะครับ การ ปลูก ต้นไม้ ก็ มีผลเช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเริ่มเข้าสู่ หน้าหนาว จนถึงหน้าร้อนต้นไม้ที่ มีการผลัดใบก็จะเริ่ม ผลัดใบเริ่มที่จะทิ้งใบลง ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่อย่างเช่น ต้นสักนี่จะเห็นได้ชัดนะครับว่า เริ่มที่จะสลัดใบหรือว่าผลัดใบลง โดยธรรมชาติของต้นไม้นี่เขาจะรู้ดีนะครับว่า ต้องสลัดทิ้ง เพื่อที่จะเอาใบตรงนั้นเนี่ยมาห่มดินนะครับ การห่มดิน มีความสำคัญอย่างมากนะครับ การห่มดินหมายถึงการรักษาความชื้น บริเวณหน้าดิน ต้นไม้มันจะรู้นะครับ มันจะทิ้งใบลงแล้วก็เอาใบ ของมันมาเป็นผ้าห่มห่มให้กับดินนะครับ ดินก็จะเกิด ความชื้น เมื่อดินเกิดความชื้นใต้ บริเวณที่เราเอา วัสดุต่างๆมาห่มดิน หรือว่ามีใบไม้ปกคลุมดินมันจะ เกิดสภาวะ ร้อนชื้นนะครับ ร้อนชื้นได้ยังไงก็เพราะว่า เมื่อมีวัสดุ หรือว่าเศษหญ้าเศษฟางเศษใบไม้ปกคลุมอยู่หน้าดิน แล้ว พื้นดิน มันจะ คลาย ความร้อนหรือว่า คายน้ำจากดินขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเสร็จ พอความร้อนมันมาปะทะกับ พวกวัสดุเศษหญ้าเศษใบไม้เศษฟางที่คลุม มันก็จะเกิดเป็น ไอน้ำ ดังนั้น ถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอากาศ ด้านนอกมันจะแห้งนะครับ หรือเราให้น้ำต้นไม้น้อยลงแต่ว่า หน้าดินมันจะเกิด ก็ยังคงมีความชื้นมีอะไรอยู่ บริเวณตรงที่ข้างใต้ที่เราห่ม ดังนั้น มันก็จะ เป็นผลดีต่อต้นไม้นะครับ เรา ดังนั้นการห่มดินเนี่ยคือ เราไม่ต้องรดน้ำต้นไม้บ่อยแล้วก็รักษาความชื้น ให้กับหน้าดินด้วย และ การทำแบบนี้มันจะ เกิดการ ย่อยสลายการผุพังนะครับของ เศษวัสดุที่เราเอาห่มนะครับมันจะ ในสภาวะแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็น จุลินทรีย์เป็นเชื้อราเป็นอะไรที่เป็นราดีๆขึ้นมานะครับ มันก็จะทำการย่อยสลายทำให้ เศษวัสดุที่เราห่มเนี่ยมันผุพอมันผุเสร็จไอตัวจุลินทรีย์ ที่ว่าเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะ เลี้ยง รากพืชไอปลายรากพืชที่เป็นรากฝอยที่หากินบริเวณหน้าดิน ก็จะ ป้อนอาหารสู่กันและกันนะครับ ในส่วนของ วัสดุที่ผุอะไรที่เราห่มไปเนี่ยที่มันค่อยๆย่อยสลายก็จะกลายเป็น อาหารที่ดีให้กับ ต้นไม้ ดังนั้นต้นไม้ก็จะ งอกงามนะครับ ตรงนี้เริ่มต้นเข้าสู่ หน้าหนาวแล้วนะครับต้นไม้ตรงนี้เป็นมะนาวแป้นพวงดกนะครับยัง อันนี้ เพิ่งปลูกใน หน้าหนาวนี่แหละนะครับมันก็แตกใบอ่อน ก็ผลิใบอ่อนขึ้นมา นี่ก็เริ่มแตกใบอ่อน ตรงนี้เป็นมะนาวที่ได้จาก การเพาะเมล็ดนะครับ ก็ปลูกไปแล้วก็ห่มดินใช้ วิธีการห่มดินเป็นหลักนะครับใช้เศษหญ้าก็ได้เศษใบไม้เศษอะไรก็ได้ที่หาได้นะครับเอามาปกคลุมมาห่มไว้ เราจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่าถ้าสมมติว่ารอบข้างมันแห้ง แล้วเรามาดูว่าการห่มดินมันเกิดผลยังไงให้เรา ลองมา ขยับดูลองมาเอามือไปเช็คดูข้างใต้ที่เราห่มก็ได้มันจะมีความชื้นมันจะรู้สึกเปียกๆอยู่มันจะไม่แห้งเหมือนบริเวณที่เปลือยทั่วไปนะครับ นี่คือ เรื่องของ ประโยชน์ของการห่มดินเนาะนะครับ